เว็บ pay to win top up dot com มีขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิดราคาถูก และยังสามารถสะสมแต้มไปใช้เป็นส่วนลดได้ด้วย หากลูกค้าสนใจเติมเงินเกม ROM ROV ROX Diablo Immortal หรือเกมอื่นๆได้ในราคาถูก สามารถติดต่อไปที่ Facebook Pay to Win Top Up ทักไปทาง Inbox ได้เลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ Legendary Gem ใหม่นะครับผม Frozen Heart แล้วก็เซ็ตเขียวใหม่ Gloomguide นะครับผม อาชีพที่ผมเอามาแนะนำวันนี้ก็คือจะเป็น Monk นะครับ พอดีเพิ่งเปลี่ยน Monk มาด้วย ก็จะพูดแต่ Monk กับ Gloomguide แล้วกันนะครับผม Frozen Heart เนี่ย Legendary Gem ใหม่เนี่ย เวลาเราถูกโจมตีอะครับ มันจะสร้างโล่ขึ้นมาฟิกิต ฟิกิตเนี่ย มันจะอยู่ได้ หก วินาที ดูดซับ damage เท่ากับ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ base damage เรานะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด shield คือมัน slow ด้วยครับ เวลามันโจมตีเราเนี่ย แล้วเวลาเราโจมตีเขาเนี่ย ก็มีโอกาสอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เขาติด shield ด้วย ค่อนข้างหนานะครับ โล่เวลามันขึ้นมา หนาพอสมควรนะ หนาตึกเหมือนกัน ไอเทมเซ็ตเขียวใหม่นี่เป็น Gloomguide นะครับผม Gloomguide เนี่ย ถ้าใส่สองชิ้น มันจะเพิ่ม damage ให้เราที่เราทำอะครับผมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเวลาเราใช้ skill dash ทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยอธิบายในช่วง skill แล้วกันว่า Monk มีอะไรบ้างในการ dash จะอยู่ได้สามวินะครับผม ส่วนสี่ชิ้นเนี่ย มันจะเพิ่ม critical hit เหมือนกันเวลาเราใช้ dash เหมือนกัน จะเพิ่มอีก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามวิเหมือนกัน ระยะเวลาสามวิ ผมแนะนำว่าควรจะพุ่งเข้าไปโจมตีนะครับ ผมจะปล่อยให้เวลามันเสียเปล่านะ ถ้าใส่หกชิ้น ใส่หกชิ้นน่ะ เวลาเราใช้ dash skill เหมือนกัน เราก็จะสร้าง damage โดยรอบ แล้วทำให้ศัตรูติด fear ก็คือเป็น damage นะครับผม เวลาพุ่งไปก็จะมี damage แต่ว่ามันจะ cooldown ทุกๆสี่สิบวินาทีครับ คือค่อนข้างนานไปนะสำหรับผมนะ ผมแนะนำให้เป็นสี่สอง ใส่สี่ใส่สองนะครับ ส่วนสองเนี่ย เวลาใส่เนี่ย ให้เลือกเอานะ ส่วนตัวผม ผมใส่เป็น Mountebank ก็คือเวลาเราเล่นน่ะ ผมเข้าไปล้วงหรือเข้าไปสู้อย่างเงี้ย มันผมอยากได้ความถึก ผมก็เลยเลือกก่อน แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ชอบ Mountebank หรือจะใส่เป็น Gloomguide หกเลยก็ได้ครับ หรือว่าอยากจะใส่เป็นนี่ก็ได้ ถ้าให้แนะนำคือชาวบาส ชาวบาสเนี่ย มันจะทำให้สองชิ้นเนี่ย มันจะทำให้เราโจมตีปกติ แรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค skill นะครับ ส่วน skill เนี่ย ผมใช้เป็นเซตนี้อยู่แล้วเพราะว่าผมเล่น พี วี พี ด้วยเซตนี้นะครับผม ผมจะใส่ยืนพื้นของผมเลยเนี่ย สามท่า ท่าอื่นผมจะเปลี่ยนแค่สล็อตนี้อย่างเดียวก็คือตอนนี้ผมใช้เป็น Flying Dragon Flying Dragon ก็เป็นท่าที่ทำให้ติด Gloomguide เหมือนกัน เพราะถือว่าเป็น Dash Skill หนึ่ง skill เหมือนกันครับผม Flying Dragon น่ะเวลาเรากระโจนเข้าไปมันเหมือนกับเราอุ้มศัตรูลอยขึ้นไปอากาศแล้วก็หล่นลงพื้น Gloomguide จะทำงานเลยทันทีครับ ส่วนท่าที่สอง Shield of Zen อันนี้ก็ถือว่าเป็น Dash Skill เหมือนกัน เวลาเรากดเราพุ่งไปข้างหน้า Gloomguide ก็จะติดเลยทันทีเหมือนกัน ท่าที่สามที่ผมใช้ก็จะเป็น Flying Kick Flying Kick เนี่ยเวลาเราเตะเก็บได้สามชาร์จ มันจะมาเลือกทิศทางที่พุ่งไปก็ถือว่าเป็น Dash เวลาจะใช้ Flying Kick ส่วนตัวผมแล้วอ่ะผมจะเล่นคู่กับวิตูสี่ชิ้นครับ เพราะว่ามันทำให้โจมตีไวนะวิตูเวลาเราเตะเข้าไปอ่ะวิตูสี่แล้วก็กลุ่มสองมันเอาไว้ล้วงแถวหลังดีครับ อย่างเช่นพวก Demon Hunter เวลาเขากระโดดหนีหรืออะไรอ่ะ Flying Kick ตามล้วงได้นะ อีกท่าหนึ่งก็เป็น Exploding Palm Exploding Palm อันนี้เป็นท่าที่มันกระโดด แล้วเป็นรูปฝ่ามือลงพื้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น dash เหมือนกัน เวลาใช้ปุ๊บ Gloomguide ก็จะทำงานได้ buff เหมือนกันครับ โอเคสำหรับผมแล้วผมจะเล่นสามท่ายืนพื้นก็จะมี Inner Sanctuary Efficient Fist แล้วก็ Shield of Zen แต่ว่าแล้วแต่ท่านนะครับ เวลาท่านไหนสะดวกหรือถนัดแบบไหนเล่นตามจริตของเราที่เราชอบอ่ะ มันได้หมดนะครับ ไม่มีผิดมีถูก ใครถนัดแบบไหน เพราะว่า Monk มาเล่นได้หลายแบบนะ ส่วนตัวผมเห็นว่าแต่ละท่านที่สู้ๆกันมาใน Battleground เนี่ยก็เขาก็เล่นกันตามสไตล์เขานะครับ ก็ไม่มีผิดนะ โอเคครับผม วันนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆ ก็ถ้าชอบสิ่งที่ผมนำเสนอ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ